มะนาวลูกเล็ก ๆ ที่แม่ไม่ปล่อยให้เสีย มะนาวลูกกลมๆสีเขียวสดที่แม่ขาดไม่ได้ในครัว วันไหนไม่มีมะนาวน้ำจิ้มก็จืดน้ำยำก็ไม่แซ่บ แต่บางฤดูมะนาวแผงลูกละ 5-6 บาท พอฤดูถูกแม่ก็รีบซื้อมาเก็บไว้เยอะๆ ปัญหาก็คือมะนาวที่ซื้อมาเยอะ ถ้าเก็บไม่ดีแป๊บเดียวก็เริ่มนิ่มเริ่มเน่า แม่เลยลองหาวิธีเก็บให้ได้นานๆ โดยไม่ต้องบีบแช่น้ำ แม่เริ่มจากเลือกลูกที่ยังสดเปลือกแน่นไม่มีรอยช้ำ ล้างให้สะอาดแล้วเช็ดให้แห้งสนิท จากนั้นก็หยิบขวดพลาสติกใสสะอาดหรือขวดน้ำดื่มแบบหนาๆมา แม่ค่อยๆเรียงมะนาวลงในขวดเติมน้ำสะอาดให้ทั่วมะนาว จนเต็มขวดแล้วปิดฝาให้แน่นสนิท แล้วก็แช่ตู้เย็นช่องธรรมดานี่แหละไม่ต้องแช่แข็ง ผ่านไปเป็นเดือนแม่เปิดดูอีกที มะนาวยังเขียวอยู่เหมือนเดิมเปลือกไม่เหี่ยวไม่ดำ เวลาจะใช้ก็หยิบออกมาผ่าครึ่งบีบลงจานได้เลยหอมชื่นใจเหมือนใหม่ แม่ยิ้มทุกครั้งที่เห็นของในครัวไม่เสีย เพราะแม่เชื่อว่าไม่ใช่แค่ประหยัดแต่คือการให้คุณค่ากับทุกอย่างที่เรามี ของเล็กๆ อย่างมะนาวก็มีค่าถ้าเรารู้จักรักษา ขิงถ้ารู้จักเก็บก็อยู่ได้นานเป็นเดือน ขิงเป็นของสามัญที่บ้านแม่ต้องมีติดตู้เย็นตลอด เพราะบางวันลูกไอบางวันพ่อปวดท้อง หรือบางทีแค่อยากได้กลิ่นหอมๆในแกงสักหม้อก็ต้องมีขิงสักแว่น เวลาซื้อขิงมาเยอะแม่จะไม่วางทิ้งไว้นอกตู้เย็นเด็ดขาด แม่จะล้างขิงให้สะอาดปอกเปลือกออกให้หมด แล้วหั่นเป็นชิ้นๆขนาดพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่ จากนั้นหยิบขวดแก้วฝาปิดสนิทที่เตรียมไว้ ใส่ขิงลงไปในขวดเรียบร้อย สิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ แม่จะเติมน้ำสะอาดลงไปให้ท่วมขิงทั้งหมด แล้วก็ปิดฝาขวดให้แน่น วางไว้ในช่องธรรมดาของตู้เย็นแค่นั้นเลย ทุกๆ 5-6 วันแม่จะเทน้ำเก่าทิ้งแล้วเปลี่ยนน้ำใหม่ ขิงจะยังสดสีไม่หมองและกลิ่นยังหอมเหมือนเดิม ไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆ ไม่ต้องกลัวเสียทิ้ง หลายคนอาจมองว่านี่เป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับแม่มันคือการรักษาของ และมันคือวิธีบอกรักลูกแบบเงียบๆ ผ่านทุกสิ่งที่แม่เก็บไว้ด้วยความตั้งใจ ต้นหอมผักชีแม้จะบอบบางแม่ก็หาวิธีเก็บให้อยู่ได้นาน ต้นหอมกับผักชีใครว่าไม่สำคัญ เวลาต้มจืดไม่โรยต้นหอมมันก็เหมือนขาดอะไรไป ข้าวต้มร้อนๆ ถ้าไม่มีผักชีโปะหน้ามันก็ไม่หอมเหมือนเดิม แต่แม่ก็รู้ดีว่าผักสองอย่างนี้บอบบางแค่ไม่ดูแลวันสองวัน ก็ช้ำเหลืองแล้วก็ต้องทิ้งทั้งกำ วันหนึ่งแม่เลยลองหาวิธีใหม่แบบง่ายๆที่ทำได้ที่บ้าน เริ่มจากตอนกลับจากตลาดแม่เลือกต้นหอมกับผักชีที่ยังมีรากติดอยู่ พอกลับถึงบ้านแม่ล้างดินออกให้สะอาดแล้วผึ่งลมให้หมาดๆ จากนั้นแม่เอาทิชชู่แผ่นใหญ่มาห่อโคนต้นให้รอบๆพอแน่น แล้วใส่ถุงพลาสติกเจาะรูเล็กๆไว้ให้หายใจ หรือบางทีก็ใช้กล่องพลาสติกใส่แทนไม่อับไม่เหม็น เสร็จแล้วก็แช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาไม่ต้องช่องแข็ง ผ่านไป 5-7 วันหยิบออกมาผักยังสดอยู่ รากยังไม่เน่าใบยังเขียวไม่เหลืองไม่เหี่ยว พอจะใช้ก็แค่เด็ดล้างแล้วเอาไปโรยหน้าอาหารได้เลยหอมเหมือนเดิม แม่ชอบความรู้สึกนี้ที่ได้ยืดอายุของสิ่งเล็กๆ เพราะแม่รู้ว่าการเก็บสิ่งเล็กๆไว้ได้ดี ก็เหมือนเรารักษาใจรักษาบ้านเล็กๆของเราด้วยเหมือนกัน